ครับใครจะเป็นผู้ตรวจครับผม
สารวัตรครับ
ครับผม
ครับ
ขอ
ครับผม
ซื้อนะครับ
ผมพันตำรวจโทสมหวังครับผมทำงานปปส
ครับผม ครับ มีเหตุอันควรเชื่ออะไรครับ
เชิญ ผมสงสัยครับ
สงสัยไม่ได้นะพี่ใช้ความรู้สึกไม่ได้นะ
ครับผม ผมสงสัยครับ
ต้องมีเหตุอันควรเชื่อนะครับ
ครับผม
มีเหตุอะไรครับ
ก็ผมถ้าเป็นรถบรรทุกนี่ผมตรวจครับ
เหตุอันควรเชื่อพี่ต้องตรง
ครับผม
เราขนอะไร
ประเด็นนะ
เดี๋ยวผมเปิด
มา
เอาเปิดพี่
คู่มือให้ดู
เปิดเลย มันจะได้ชี้ชัดๆและเป็นความรู้ด้วยครับ
อันนี้เรามา ไม่เรามาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากช่องชะงำครับ
ช่องชะงำ
ครับ
บรรทุกอะไรมา
ทุกฐานครับทุกฐาน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ไฟฉายไม่ต้องปิดได้เลย นั่งลงนั่งลง
ปิดเลยป๋าอย่างนั้น
เดี๋ยวผมขอวัดไข้ก่อน เชิญนั่งครับ
วัดเลยครับผม
นั่งลงนั่งลง30ผมเป็นเจ้างานปวส
ครับ
ผม มีอำนาจนะ
เข้าใจว่ามีอำนาจแต่ต้องมีเหตุอันควรเชื่อนะครับ
อ้าวแล้วเอาเขตควรเชื่อของเราเราเข้าใจว่าไง
ไม่เกี่ยวกับผมครับต้องเป็นเหตุอันควรเชื่อของคุณเจ้าหน้าที่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผมนี่ไงครับผมเหตุอันควรสงสัยไง
สงสัยไม่ได้พี่ต้องเชื่อควรเชื่อ
ก็เชื่อไงครับผมก็เชื่อว่า
เชื่อว่าผมไปเสพยาบ้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ผมสงสัยและควรเชื่อผมถึงตรวจ
ผม
ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็แล้วไป
ที่ผมบันทึกเนี่ย
ไม่ใช่ตรวจปุ๊บว่าจะต้องเจอเสมอไปเข้าใจเปล่า
อ้าวแสดงว่ามันต้องมีเหตุนะพี่
อ้าว
ตามที่ผม
ทำไมอ่ะ
รู้จักมานะผมไม่ได้ว่ามาก่อเรื่องหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
สรุปแล้วเราจะให้ตรวจไหม
ผมให้ตรวจครับแต่ว่าต้องบอกเหตุอันควรเชื่อผม
ผมบอกไปแล้ว
บอกว่า
ก็ผมบอกไปแล้ว
ยังไงครับ
ผมบอกไปแล้ว เราก็เปิดดูใหม่
ไม่
เปิดดูสิ
ได้ครับ
ทางนั้นเราก็อยู่อย่างนี้แหละ
มันก็อยู่ในคลิปนะพี่ <laughs> พูดดีๆนะพี่ผม
ผมก็พูดดีๆแล้วครับ
พรุ่งนี้ออกรายการป๋าเกรียงไกรนะผมจะบอกให้อ้าว
ก็แล้วแต่
<laughs> เอา
แล้วแต่
ครับ
ถ้าคิดว่าทำแล้วสบายใจก็แล้วแต่ครับ
ไม่ ได้ทำให้สบายใจพี่ตรงนี้ถ้าพี่ อธิบายมาดีผมก็ได้ความรู้คนที่เขาดูก็ได้ความรู้นะครับ
เอาอย่างนี้เราต้องการอะไร
ผมไม่ได้ต้องการอะไร
เราต้องการอะไรผมถาม
ผมต้องการเหตุอันควรเชื่อ ตรวจเลยป๋าตรวจเลย
เอาผมถามหน่อยเราต้องการอะไร
ผมไม่ได้ต้องการอะไรครับผมต้องการความถูกต้อง
จากสังคมหรือว่าจาก แล้วผมทำอะไรไม่ถูกต้อง
แค่นั้นแหละ ถ้ามีเหตุอันควรเชื่อแจ้งได้เอา
ไม่ผมถามว่า ผมถามว่าผมทำอะไรไม่ถูกต้อง เราก็พูดมาดิ
ก็ไม่บอกเหตุอันควรเชื่อมันถูกต้องไหมอ่ะป๋า
ไม่ผมบอกไปแล้ว ผมบอกไปแล้ว
ผมมีพฤติการยังไงอ่ะหรือว่าผมไปเสพยาบ้ามาหรือยังไง
ไม่ใช่แล้วผมจะเห็นตอนเราเสพได้ไงเล่า
เอา ป๋ามันต้องมี
ใช่ไหม
อะไรอ่ะมันต้องมี ไม่ได้มาสุ่มไม่ได้นะครับ
เราวิ่งบ่อยหรือเปล่าหรือยังไง
โอ้ผมก็วิ่งไปทั่วเลยครับ
อ่า
มองดูผมเป็นคนเสพยาเหรอครับเอาพูดจริงๆเอา
ไม่ใช่ ผมไม่ได้มองแบบนั้น
แนวไม่มองป๋าไม่ตรวจหรอกใช่ไหมล่ะ
ผมก็ คือผมอะนะ จากการดูแลเมื่อก่อนผมอยู่เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมจะอยู่ๆจะมาตรวจซีซัว แล้วเวลาผมทำไปผมก็ทำตามหน้าที่
อำนาจเขาก็บอกว่าให้ต้องมีเหตุอันควรเชื่อนะครับ
แล้ว เรารู้มา มันเป็นแบบไหน
ก็เป็นแบบนี้นะป๋าเอาโอ้ยผมไม่กล้าสอนหรอกผมไม่มีความรู้ขนาดนั้น
สอนผมหน่อยอ่ะผมถ้าผมไม่รู้อ่ะ สอนผมหน่อยอ่ะ สอนผมหน่อยผมเป็นตำรวจมา20 ปีเนี่ยอ่ะสอนผมหน่อย สอนผมหน่อย
ผมไม่มีความรู้ขนาดนั้นป๋า
ผมขอคำชี้แนะครับ จากผู้รู้
ไม่มีความรู้ขนาดนั้นเพียงแต่
ครับผม
ตามที่ผมรู้มาน่ะมันต้องมีเหตุอันควรเชื่อบัตรปปส.ก็ช่าง
ครับผม ครับ อ่ะก็เนี่ยผมมีอยู่
ครับนอกจาก พี่จะเห็น คนร้ายกระโดดเข้าบ้านหลังโน้น
อันนี้มันคนละเรื่องกันแล้วคนละเรื่องกันแล้ว
ใช่ไหมล่ะ อ้าว ตอนนั้น ไม่ต้องรอหมายจับพี่มีบัตรปปส.
โอ้มันคนละเรื่องกันแล้วมันคนละเรื่องกัน
สามารถเข้าค้นได้เลย
ตอนนี้เราอย่าไปเรื่องนั้นดิ
มันไม่ใช่คนละเรื่อง มันไม่ใช่ มันตรวจเยี่ยวไม่ได้หรอกครับ
เอาเราสอนผมหน่อยเราสอนผมหน่อย
โอ้ยผมไม่กล้าสอนหรอกป๋า
สมมติว่า
<laughs>
<laughs> จะบอก
ผมอยากรู้เหตุอันควรเชื่อทำไมมาตรวจเยี่ยวผมขับรถผมมาดีๆ
เหตุและความสงสัย
อันนั้นเหตุควรเชื่อมันหมายถึงว่า
ไม่
เหตุควรเชื่อนี่คือบุคคลที่ต้องสงสัย
เอางี้สอนผมหน่อย
นั่นแหละบุคคลที่ต้องสงสัยนะเอาพี่สงสัยผมยังไงเอา
นั่นแหละ ผมไม่ได้พูดว่าพี่สงสัยพี่ผมพูดว่าเหตุควรเชื่อคือ สิ่งที่ ตำรวจ สามารถตรวจค้นได้
ครับ
คือหนึ่งมีพฤติกรรมต้องสงสัย
ผมมีพฤติกรรมต้องสงสัยยังไงบอกด้วยทีเนี้ย
ผมไม่ได้ว่าพี่ผมหมายถึงว่าที่เราตรวจได้
เอาไม่ได้ว่ามันก็ต้องเข้าข่าย
เอาสอนผมหน่อยเอาสรุปแล้ว
นั่นแหละพี่ก็
ผมไม่กล้า
เอาสอนผม
อธิบายดิ
สอนออกไปอย่ามา
หน่อยเอา
พี่อธิบาย
พูดขนาดนั้น
นะ
พี่อธิบายให้ฟัง
ครับอธิบายมาเลยพี่ผมจะได้
ไม่ใช
ไอ้กล้องแบบนี้ผม
มีความรู้เพิ่ม
่
เจอมาหลายคนแล้วมาถึงเวลาก็
มากขึ้น
ผมถามพี่ว่า
ยกกล้องยกกล้อง
ผมถามพี่นะเดี๋ยว
ยกกล้องจะเป็นอะไรอ่ะป๋าผมก็ทำได้นี่ไปซีเรียสอะไรเนาะ
ไม่เป็นไร มันเป็นสิทธิ์ ถ่ายเลยถ่ายเลย
ผมถามพี่ตอนนี้หน่อย
ครับผมได้ความรู้อีกใช่ไหมล่ะ
บัตรชื่อ
อ้าวผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
ผมถามพี่
ผมอนุญาตให้เราถ่ายผมก็
ไม่เกี่ยวไป
ถ่ายเราได้
ตอนนี้
เราถ่าย
เอา
ผมถาม
ได้ยัง
เป็น
พี่
เจ้าพนักงานน่ะโอ้โห
แต่ถ้าเราไปทำอะไรนอกเหนืออำนาจหน้าที่หรือว่าอะไร
ไม่รู้แล้วก็
อันนี้รถก็ยังไม่เปิดให้ดูด้วย
นะ
ไปเปิดเลยป๋าถ้าอยากเปิดผมไม่ให้ผมคุม 2 ทีแล้ว
โอ้เราเจ้าของรถเราต้องเปิดให้ดู
เอาป๋าผมไม่ได้อยากค้น
ผมก็ไม่กล้าเปิดใช่ไง ฮะ
ผมไม่ได้อยากค้นนะป๋าผมอนุญาตให้ป๋าค้นเลยก็ได้อ่ะ
ชื่อนายพิชัยใจดี
ไม่ได้ค้น
ไม่ได้ค้นก็ให้เปิดให้ดูจะดูว่าบรรทุกอะไรมา
มันคุมยากป๋าเปิดได้ก็ได้
ฮะ
พี่เข้าใจคำว่าค้นไหม
เออไม่เปิดเลย
ค้นคือค้น
ค้นป๋าก็อยากค้นป๋าก็ไปเปิดค้นเลยผมไม่ได้อยาก
ก็ยังไม่ได้ค้น
เพราะ
ค้น
เราต้องเปิดให้ดูให้ตำรวจ
เขา
โอ้ยป๋าเอ้ยจะทำอะไรกับ
ดู
ก็ยังไม่ได้
อ้าว
ดูไม่ได้เปิดอะไร
ไม่จะให้ผมไป
ผมจะรู้ไหมว่าบรรทุกอะไรมา
ก็บอกแล้วว่าขนถ่านจะไม่รู้ได้ยังไงใบคุมผมก็มี
เอาแล้วผมไม่เห็นไงผมไม่เห็นอ่ะ มีแต่ผมไม่เห็นในตัวรถอ่ะรถ
ไม่เห็นก็ไปเปิดดิป๋ารถผมก็จอดอยู่นั่นจะให้ผมไปทำงานอะไรหลายทีขนาดนั้น
อ๋อเราก็ต้องลงมาแล้ว
ถ้าป๋าอยากตรวจป๋าก็ไปตรวจ
ตรวจได้
เราวิ่งบ่อยไหมเนี่ย นะ
ไม่บ่อยหรอกครับ
ตำรวจเขาก็ทำไปตามหน้าที่นะ
เอาก็ทำไปครับถ้าทำถูกทำไปครับผมไม่ได้ขัดขวางนะ ผมถามตามที่ผมสงสัยแค่นั้นน่ะ
เราก็สงสัยทุกด่านแหละตำรวจเรา
เอา
นะ
ก็ป๋าไม่บอกเหตุอันควรเชื่อผม ลงมาปั๊บมาตรวจเยี่ยวอะไร
หัดเป็นคนมีเหตุผลบ้างนะไม่ใช่ก็ยกกล้องถ่ายแล้วก็ถามหาเหตุผล
เอาป๋า ถ้าป๋าทำถูกไปอายอะไรอ่ะ
แล้วผมก็ทำถูก
เอาก็ไม่ต้องอายกล้องเก๊กท่าใส่เลย
ผมก็ไม่ได้อาย ผมแอคท่าอยู่แล้วผมแสดงตัวอยู่แล้ว
ชื่ออะไรชื่อเราชื่ออะไร
ยืดอกใส่เลยยิ่ง
ชื่ออะไร
เอาป๋าเขาดูดิ
อันเนี้ย
นี่นั่งลงเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
อนุญาตให้นายภากรเนี่ยเราไม่ใช่นายภากรเนี่ย
ภากรนั่นคนเขาขออนุญาตผมคนขับอยู่ตรงนี้ดู
ฮะ
นี่ดูอ่านนี่เลยครับหมายเลขทะเบียนรถผมใครนี่
นั่งลงเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
อ่านเลยป๋าผมยืนฟังก็ได้ผมนั่ง
ไม่ นั่งฟัง
ทำงานผมตลอด
นั่งฟัง
ป๋าอ่านเลยผมได้ยิน
นั่งฟัง
เอา
แล้วผมบอกให้นั่ง
ผมยืนฟังก็ได้ผมนั่งขับรถมานานแล้วผมยืนหน่อย
ฟังนะนี่นะ มาตรา14ทวีนะ นี่ผมจะอ่านให้ฟังในกรณีจำเป็น
ใจเย็นค่อยๆนั่ง
หรือมีเหตุอันควรเชื่อ
ฟังสารวัตร
อ่ะ
ได้ว่ามีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใน ใดเสพยาเสพติด นะในเคหสถานสถานที่ใดๆหรือยานพาหนะ
อ่านให้ฟัง ใจเย็น
ให้ทำการเลขาธิการอะไรเงี้ยและเจ้าพนักงานมีอำนาจตรวจ หรือทดสอบ หรือสั่งให้รับการตรวจหรือทดสอบว่าบุคคลหรือกลุ่มบุคคลนั้นมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่เข้าใจยัง
อันควรเชื่อนี่เหตุอันควรเชื่อนะ
โอ้ยแล้วคุณคิดว่า
อ๋อ
มันจะต้องเสพมาเหรอผมไม่เห็นคุณเสพมาเหรอ
มันต้อง ป๋าต้องเอาถ้าเกิดว่าตรวจผมแล้ว ไม่เจอนี่
ไม่เจอก็คือไม่เจอแค่นั้นเอง
ก็เป็นผู้บริสุทธิ์
แสดงว่าคุณควรเชื่อไม่ได้ดิ
เอาไม่งั้นผมตรวจ10 คนผมก็ต้องเจอ10 คนสิ
เอามันก็ต้องมันสุ่มไม่ได้นะป๋า
พี่ก็เป็นผู้บริสุทธิ์
ผมยังไม่ได้ตรวจใครเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เพิ่งเจอเรานี่แหละ
ไม่ใช่สุ่มนะ โอ้ยผมได้ยินอยู่เพื่อนผมผ่านบ่อยอยู่ตรงเนี้ย
นะ
ผมก็เพิ่งมาเจอผมเพิ่งมาเจอด่านที่แรกนี่แหละ
เราก็อ้างได้กับเพื่อน นะ
ตรวจเจอพี่ก็เป็น
เพื่อนผมผ่านบ่อยอยู่
กับเพื่อนใครล่ะ
มีสาร ในร่างกาย
ชื่ออะไรอ่ะเพื่อนเราอ่ะ
โอ้ย
นะเนี่ยผมเปิดหนังสือให้อ่านฟังขนาดนี้
อ่านให้
ถามชื่ออะไร
เปิดกฎหมายคู่มือขนาดนี้แล้วเนี่ย
เอาควรเชื่อควรเชื่อป๋าควรเชื่อเอาเหตุอันควรเชื่อแค่นั้นแหละ
เราก็ยังมาด้านด้นด้านด้นอะไร
ถ้าป๋าบอกเหตุอันควรเชื่อผมปั๊บผมตรวจให้เลยไป
ไม่ใช่
ไม่ต้องผมไม่ตรวจแล้วผมอธิบายข้อกฎหมายให้ฟังนะ
ครับ
แต่เรามันเป็นถ้าอย่างเงี้ย
แน่
ผมอธิบายเปิดกฎหมายให้แล้วเนี่ย
นะ ไม่ถ้าป๋าบอกปั๊บ ตรวจเลยผมไม่ได้มีปัญหานะ
นะ สรุปแล้วผมเนี่ยเป็นใครเนี่ยฮะ
จัดมาตรวจอันนี้ ถูกต้องไหม
ผมเป็นคนธรรมดาใช่ไหม
ถ้าเขาแสดงแล้วก็ ต่อเจ้าพนักงานแล้วก็
มันไม่ใช่ป๋าไม่ผมก็แค่
ผมก็ทำงานผมเหนื่อยนะ มาเจอคนแบบเราเนี่ย
ทางกฎหมายโอ้ยตามกฎหมายเขาก็ให้บอกให้เหตุอันควรเชื่อ
ผมอ่านให้ฟังแล้ว ฮะอะไรนี่ใครมันเขียนนะฮะใครมันเขียนมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ใครเขียนก็ช่างแต่ว่าต้องบอกด้วยไง
มันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ป๋าเหตุอันควรเชื่อแค่นั้นเอาป๋าลองบอกเหตุอันควรเชื่อมาปั๊บคือจบเลยเอา
ผมมาอุปโลก ฮะ โอ้โห ผมอ่านให้ฟังแล้ว
ถ้าเกิดว่าเอาถ้าเกิดผมว่าเอาเชื่อว่า ตำรวจ เสพยาแน่เห็นไหมล่ะผมก็สงสัยได้
เอาโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจนะผมไม่ว่านะ
ครับ
ก็
ผมเข้าใจมาอย่างนี้แหละป๋าครับ แต่มันน่าจะผิดตามที่ป๋าเข้าใจมาใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว พี่
มันผมเข้าใจมาถูกแล้ว
หรือยังไง
เดี๋ยว
เราอะเข้าใจผิด
หนังสือก็มีอยู่
ก็เข้าใจ
เอา
อ่าน
ก็แค่
นั่ง
ดูเป็นตัวอักษร
เหตุอันควรเชื่อแค่
ลงนั่งลง
ดูว่า
นั้นแหละป๋า
นั่งลง
เอาก็อ่านให้ฟังแล้วเมื่อกี้น่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ใจเย็นค่อยๆคุยกัน
ทำไมเราไม่เข้าใจ
ใจเย็นๆนี่เดี๋ยวผมจะสอนเลย
ผมไม่ได้ใจร้อนนะผมใจดีด้วยนะนามสกุลนะ
ไม่ เดี๋ยวคราวหลัง เราไปที่ไหน เราได้เข้าใจนี่เดี๋ยวผมบอกให้เอานั่ง
บอกมาเลยป๋า
กับเรื่องนี้แหละ ผมอ่านให้ฟังรอบแล้วเราเข้าใจยัง
ครับ
เข้าใจหรือยัง
ผมเข้าใจแค่ว่าถ้าจะตรวจเยี่ยวก็ต้องมีเหตุอันควรเชื่อบอก
ไม่เข้าใจ เข้าใจว่าไง แล้วแบบไหนถึงจะตรวจได้
จะใช้
เอาเหตุอันควรเชื่อของเราอ่ะหมายความว่าอย่างไงของเราอ่ะเอาลองบอกมาสิ
อ้าว
ต้องเป็นแบบไหน
ก็เขาเขียนมาเหตุอันควรเชื่อคุณตำรวจอธิบายมาดิว่ามันเหตุอันควรเชื่อยังไงอ่ะ
เอาก็เนี่ยไง เอาก็สารวัตรอ่านให้ฟังแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ฟังเหรอ
เนี่ย
ใช่
อ่านให้ฟังอยู่แต่ไม่ได้บอกเหตุอันควรเชื่อ ใช่ไหมอ่ะพี่
จะให้ขยายความอะไรอีกเหตุอันควรเชื่อ
มันต้องเป็นเหตุ
อ้าวอีกแล้วเห็น
ต้องสงสัย
เราอ่ะ
ไหมอ่ะ
เราก็ด้านด้นไปอย่างนั้นนะเนาะ
เอา
เทไปเรื่อยนะ
เดี๋ยวผมจะไปก่อนป๋าค่อยเที่ยวหน้าค่อยมาว่ากันใหม่
เอาสรุปแล้วจะ
เดี๋ยวได้เปิด
ผม
ให้ตรวจไหมเนี่ย
ถ้าเจอยังเชื่อไม่ได้ว่าเป็นสารนะ
เอาป๋าคิดว่าผมเสพยาบ้าไหมเอา
ต้อง ไม่รู้
อ้าวอย่าว่าไม่รู้ดิถ้าเรียกตรวจก็มา
เพราะว่ามันต้องส่งไปตรวจที่
หน้าตามันได้
โรงพยาบาลอีก อันนี้เป็นเบื้องต้น
จะส่งไปตรวจอะไรครับ
นะ ไม่หมายถึงว่าถ้าตรวจแล้วมันต้องส่งผลไปตรวจที่โรงพยาบาลให้
ไป
โรงพยาบาลยืนยัน
โรงพยาบาลก็ตรวจตัวเดียวกันเบื้องต้นเหมือนกัน
อันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นโรงพยาบาลเป็นการทดสอบยืนยันผล
อ่ะ ใช่
เอา
เอาเดี๋ยว
ไหม
ก็ตรวจก็
ฟังก่อนฟังก่อน
ใช่
จบแล้วถ้าไม่เจอ
ฟังก่อน
ยืนยันผลนุ่นศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นุ่นพี่
ก็ไป เอ้า
อะไร
ศูนย์มันอยู่ที่สุรินทร์
สรุปแล้วเราจะให้ตรวจไหม
ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ ครับ
ถ้าไม่ให้ตรวจ ก็ไม่เป็นไรแต่สรุปแล้วเราจะให้ตรวจไหม
มันอยู่ที่สุรินทร์ครับโรงพยาบาลใหญ่ครับ
ถ้าป๋าบอกเหตุอันควรเชื่อผมก็
ก็ผมบอกแล้ว
ไม่ใช
ให้ตรวจ
นี่ไงผมอ่านหนังสือ
่
แค่นั้นแหละ
แล้วไง อ่านมาตราให้แล้ว
เหตุต้องสงสัยเฉย
เอาเดี๋ยวเราไปเปิด
สงสัยไม่ได้นะครับ
นะ
ก็เขาไปตรวจแล้วนี่
เดี๋ยวไม่
ไม่ตรวจผมก็ไปแล้วนะป๋า
ไม่ใช่ผม
เดี๋ยวจะตรวจรถ
สรุปแล้วจะตรวจไหม
อธิบายให้เข้าใจก่อนพี่ก็ โวยวาย
แล้วเราจะตรวจ
ถ้าป๋าบอกเหตุอันควรเชื่อผมให้ตรวจแต่ว่าถ้า
จะเชื่อ
ป๋าจะบังคับจิตใจผม
ไม่รู้
ไม่ใช่บังคับ
ตรวจผมก็จำยอม
ไม่รู้ว่า
จิตใจ
ให้ตรวจ
พี่มี
อะไร
ก็ได้
ไม่รู้ว่าพี่มีหรือไม่มี
เอาอย่างนั้นนะ
เราเป็นไรมีอะไรกับตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าผมมีผมไม่กล้ามาเถียงพี่อย่างนี้หรอก
ไม่ใช่
ก็
ใช่ไหมล่ะ
เรา ไม่
ไม่รู้
คิดแค่นั้นน่ะ
ถามหน่อยเดี๋ยวผมถามหน่อยเรา
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อะไรกับตำรวจหรือเปล่า
ไม่
เป็นอะไรมาก
พี่ทำถูกผมก็ยิ่งสนับสนุนนะ
ไม่แล้วผมทำถูกไหม
ถูกครับแต่ว่าผมขอให้แค่บอกแค่ว่า เหตุอันควรเชื่อผมแค่นั้น ทำไมพี่บอกไม่ได้ถ้าบอกได้ผมตรวจให้เลย
ก็ผมบอกว่าเขตอัน
บอกได้ไงก็พี่ไม่
แต่ถ้าพี่จะตรวจผม
ควรเชื่อสงสัยไง ก็ผมสงสัยเราไงผมถึงให้เรา
พี่ยังไม่รู้เลยว่า
สงสัยไม่
ไป
มี
ได้ <laughs> ก็
ตรวจ
สารไหม
บอกแล้วว่าสงสัยไม่ได้
แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าพี่มีสารไหมตอนนี้
อ้าว <laughs> เอาจริงๆนะพี่พรุ่งนี้พี่ออกทีวีนะโอ้ยออก
ไม่ผมไม่
สื่อนะผมจะบอกให้
ถ้าออกเขาก็ตลกคุณนั่นแหละ
ไม่รู้ละไม่รู้ตลกใครอ่ะ
ถ้าออกก็ตลกคุณนั่นแหละ ผมก็อ่านให้ฟังแล้ว
ก็ ถ้าอย่างนั้นถ้าตลกผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกรายการพ่อใหญ่เกรียงไกรนั่นนี่
ก็แล้วแต่ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว
ผมอัดไป <laughs> ก็นั่นแหละ
ก็อยู่ในกรอบอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องซีเรียสไงพี่ใช่ไหมล่ะ
ผมก็ทำอยู่ในกรอบกฎหมายอยู่แล้ว
ไม่ได้ทำเกินไม่ได้อะไร
เข้าใจพี่
แต่เราก็เว้นระยะห่างว่าโควิดช่วงนี้
เออ
ก็นั่นแล้วก็เว้นนี่พี่ไม่ถึง2 เมตรนะนี่มายืนมุงกันอยู่นี่
แต่เมื่อกี้อธิบายให้ฟังเฉย
ใช่ไหม
งั้นเราคุยกันไม่รู้เรื่องนี่
เอาเบอร์โทรศัพท์ไหมมีเบอร์โทรศัพท์เปล่าเราอะ
ตรวจยืนยันผลนู่นนะศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะพี่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะ
วิทยาศาสตร์ มันอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์
โรงพยาบาลสุรินทร์เขามีศูนย์วิทยาการการแพทย์อยู
มันมีศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
เอาถ้ามีก็คือตรวจได้
่
นั่นแหละ เข้าใจไหมที่ผมบอก
เขาคงไม่เอาเราไปให้มันเสียเวลาของเขาหรอกนะ
โอ้ยพี่เอ้ยคิดง่ายๆถ้าผม ไม่บริสุทธิ์ใจเอา ผมจะมายืนให้พี่ไอ้นี่ทำไม
คนทุกคนพูดอย่างนี้แหละ
ก็ยืนคุยกันอยู่ตรงนี้แหละเอ้า
เนี่ย
พูดอย่างนี้แหละ
ผมไม่เสียเวลาหรอกเพราะผมยังไม่เลิก
ผมว่าไม่มีใครมาทำอย่างนี้สักเท่าไหร่นะ
มี
ก็มีแต่เรานั่นแหละ
แน่เห็นไหมนั่นมียังไงพี่บอกว่าไม่มี มีแต่ผม
ไม่ผมทำงานมาผมก็ยังไม่เคยเจอแบบเรานะ
อ๋อเจอผมนี่เดี๋ยวพี่ ดีแล้ว
ถ่ายรูปลงไปยัง ไปถ่ายรูปลงไป
เดี๋ยว
ตอนนั้นผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะพี่พี่ชื่ออะไรคนถ่ายผมอ่ะ
จะไปตรวจ
ฮะ
อันนี้ลูกน้องผมเองเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
นั่นแหละชื่ออะไร
สวัสดิ์แกรับผิดชอบแล้วพี่
เนี่ยถามผมเนี่ยผมบอกคนเดียวนี่แหละ
ฟังสวัส
ผมหัวหน้าเป็นผู้ควบคุม
ดิ์แกรับผิดชอบแล้ว
ครับ
พวกผมนี่สวัสดิ์รับผิดชอบ ทั้งหมดแล้ว ชื่ออะไรพี่ก็รู้หมดแล้วชื่อสวัสดิ์
มันผมไม่ปิดหรอกนะเพราะชื่อผมมันผมทำอะไรถูกต้องอยู่แล้ว
นั่นคือความถูกต้องพี่จะไปปิดไว้ทำไมบางคนเอา
ตามภายใต้กรอบ แล้วผมไม่กลัวไง
โทษนะพี่ปิดไอ้นี่ให้หมดมองหาชื่ออะไรก็ไม่เจอเห็นไหมนี่
อันนี้จะย้อนแสง
เสื้อสะท้อนแสงเขาติด
ก็เข้าใจก็หมายความว่าบางคนไม่ใช่พี่
อันนี้อยู่แล้ว
คนเรามันบริสุทธิ์ใจไปกลัวอะไรอ่ะ
ก็ใช่ผมก็บริสุทธิ์
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไร
ใจผมถึงไม่กลัวไง
ความถูกต้องอ่ะ ตกลงพี่จะตรวจผมอยู่ใช่ไหม
โอ้ยผม
อันนี้ตร
จะตรวจหลายรอบแล้วจนผมไม่อยากตรวจละ
ถ้าจะ
วจเอกสารถูกต้องแล้ว
นะ
<laughs>
ถ้าเราบริสุทธิ์ใจ
ตรวจสอบเอกสาร
ถ้าคน
เราก็ให้เขาตรวจ
แล้ว
ไม
เลย
ผม่ก็ปวดสมองปวดประสาทถ้าเจอ
ถ้าไม่บริสุทธิ์ใจผมจะมายืนให้พี่ไอ้นี่
เราแบบนี้
เอาคนเราก็มายืนมาเถียงอย่างนี้แหละ
ทำไม โอ้โห ถ้าตรวจเจอหนักเลยนะผมนี่จะบอกให้
เถียงคำไม่ตกฟากเลย อะไรอะไรหนัก
ก็เราอยากชนะตำรวจเขาอะไรเงี้ยแหละ
ไม่ถ้าเกิดว่าผมมายืนเถียงพี่อย่างเงี้ย
ไม่อะไรหนักอะไรหนัก
ถ้าเกิดว่าตรวจ ผมเจอนี่ผมหนักเลยนะใช่ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็มากวนพี่อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ก็ส่งไปยืนยัน ส่งผลไปยืนยัน
แล้วเราก็ยอมรับ เรายอมรับ
ไม่
ที่
ใช่ไหมว่าเรา
ไม่ได้
พี่บอกกับศูนย์
กวนตำรวจอ่ะ
ไม่ได้กวนไม่ได้กวนพี่มาพูด
วิทยาศาสตร์การแพทย์โรงพยาบาล
เราก็
อยู่อย่าง
สุรินทร์
พูดอยู่เมื่อกี้อ่ะ
เงี้ย
มันกวนผมอยู่เนี่ย
แล้วผมกวนไหมอ่ะพี่
แล้วเรากวนหรือเปล่าล่ะ
ผมไม่ได้กวนนะผมก็สอบถามไปตามของผม
ถามไปหัวเราะไปอ่ะ
อ้าว
สรุปแล้วเราต้องการอะไรจากตำรวจ
มันก็ไม่ได้ซีเรียสนี่พี่ใช่ไหมล่ะไม่ได้ต้องการครับไม่ได้ต้องการผมต้องการแค่ความถูกต้อง
ต้องการอะไรจากสังคมบ้าง นะ แล้วผมทำถูกต้องไหม
ถ้าพี่ว่าถูกต้องผมก็ถูกต้อง
ไม่ใช่อย่าว่าผมว่าดิเอาความรู้สึกเราดิ
ถ้าพี่บอกเหตุอันควรเชื่อผมจะถูกต้องเต็มร้อยเลย
ไม่ต้องไม่ต้องผมบอก
อ้าว
เชื่อไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่รู้
ไม่รู้กี่รอบแล้ว
มัน
เลย
สรุปแล้วผมทำถูกต้องไหม
ไม่ต้องใช่ไหมพี่
ว่าในร่างกายมีสารไหม
ผมเป็นตำรวจไหม
เป็นตำรวจครับ
ผมเจ้าพนักงานไหม
เป็นครับ
แล้วผมทำถูกต้องไหม
ก็
ถูกต้องไหม
ถ้าการที่จะตรวจเยี่ยว
ไม่อย่าย้อนคำถามที่ผมถามตรงๆเนี่ยถูกต้องไหมตอบได้แค่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องในความรู้สึกเรา
ถูกถ้าได้เหตุอันควรเชื่อนี่จะร้อยเลยพี่
อย่ามีแต่
แน่ไม่แต่ได้ยังไงก็ผมคิดอย่างนี้ของผมเนาะ
เราไปอย่างเงี้ย
พี่จะไม่ให้ผม
นะ
จะไปเชื่อได้ไงเราก็
ไม่ให้ผมบอกว่าถูกต้องได้ยังไง
แล้วเรา เราสอนผมหน่อยดิ
ว่าพี่มีสาร
ผม
เหตุอันควรเชื่อคืออะไร
ไม่บังอาจจะไปสอนคุณอย่างนั้นหรอกครับผม
ไม่ใช่ถามผมหน่อยสมมติว่าผมไม่รู้เนี่ย ตอบผมหน่อยสิ
ไม่รู้ครับ
เราต้องรู้อยู่แล้วแหละ
ผมตอบไม่ได้ครับ
นะ ตอบผมหน่อยสิ
ตามหลักผมต้องไม่มาพูดด้วย
ไม่ใช่ตอบผมหน่อย
ตอบไม่ได้พี่ยิ่งเป็นถึงสารวัตรนุ่น
ไม่ใช่กะนี่ไงกับผมก็ยังงงอยู่ไง
ไม่
ว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับ พี่ยิ่งจะรู้ว่าพี่ทำผิดหรือไม่ผิดพี่มาถามผมทำไม พี่เป็นตำรวจใหญ่ด้วยเนาะ
ผมทำถูกเราก็ว่าผมทำผิด ผมก็เลยว่าในสิ่งที่ถูกของเรามันคืออะไร
ไม่ผิ ดพี่มันนานแล้วเดี๋ยว โควิด จะจิตไม่ไหวนะ
เว้นระยะห่าง
เอาแม่อยู่ห่างๆผมดิ
ด้วย ผมก็ไม่อยากมาห่างนะว่ามาใกล้นะ
กินน้ำกินท่าไหมล่ะเอาน้ำกินน้ำไหมเอากินน้ำไหมเอาน้ำเนี่ยเอา
ถ้าไม่เรียกผมมา ไม่ครับ
กินน้ำไป ตำรวจใจดีอยู่แล้วอ่ะ
ตัวสู้ผมไม่ได้ดอก
น้ำไปเลยอ่ะ นะเอา 100ไปใจเย็นๆ
ถ้าใจดี ไม่พี่มีอยู่
เออไม่ต้อง
พี่ยิ่งอยู่ทั้งคืนเอาไว้กินเลยครับขอบคุณครับ
มาจากไหนเนี่ยเราข้ามไปฝั่งนู้นไหม
ไม่ครับ
เราขึ้นผ่านที่ไหน
ที่ช่องชะงำครับ
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงตลาดเมืองใหม่นะครับ
แล้วมีหนังสือเดินทางอะไรมาไหม
เอาก็นี่ไงครับ
เมื่อยไหมเนี่ยถือกล้องอ่ะ
ใช่อันนี้ไม่ใช่หนังสือเดินทางนะหนังสือ
นะ เมื่อยป่ะเนี่ย
ผ่านเกี่ยวกับการ
ไหน
ถือกล้องอ่ะเมื่อยไหม
เราบรรทุกมา
เอา
เราผ่านพื้นที่ควบคุมมาตั้งหลาย
จะไปเดินทางยังไงอ่ะพี่มันไม่ใช่
นะ มันพื้นที่ควบคุมนะครับ
ไอ้ เพื่อคุมคือ
ตั้งแต่ศรีสะเกษอ่ะ
10 จังหวัดโน่นในกรุงเทพโน่น
มันเนี่ยเขาให้ตั้งด่านเนี่ย
มันไม่ใช่สถานที่เคอร์ฟิวนะพี่ตรงเนี้ย นู่น10 จังหวัด9 จังหวัดกรุงเทพปริมณฑลนู่น
อันนี้มันแนวอะไรแนวชายแดนไหม
เอาแนวชายแดนผมเดินทางผมก็มีเอกสารของผมควบคุมมาอยู่ผมไม่ได้ แบบว่าเอามาของผิดกฎหมายนี่พี่
เดี๋ยวตรวจดู
ผ่านไม้
มันครบไหมมัน400 จริงไหม
กัมพูชา 400กระสอบ
อาจจะเกินหรือเปล่า
เกินก็ไปตรวจดูดิพี่
เดี๋ยวเปิดให้ผมดูผมจะไปตรวจ
400กระสอบ
ครับ
เราว่ามี400กระสอบใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกินล่ะ
ก็เดี๋ยวขอดูก็ได้
พี่ก็ไปนับดู
เดี๋ยวจะนับดู
นับดู ขึ้นแล้ว ทั้งคันรถเลยใช่ไหม
ครับ
400กระสอบ
ถ้าไปไม่ถูกอ่ะพี่นู่นทหารหนึ่งไม่รู้กี่กองร้อยตรงด่านตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้อะไรทหารยิ่ง นี่แหละ
ไม่ตรวจละ
แล้วคุณไม่เปิด
ผมขี้เกียจตรวจ
มัน
<laughs>
ไม่ผมรำคาญบอกตรงเลยผมไม่กลัวด้วย
เดี๋ยวผมจะมาอีก จะมารำคาญยังไงอ่ะพี่
ไม่รำ
<laughs> ในเมื่อประชาชนเขาสงสัยพี่มารำคาญได้ยังไง
คือผมเหนื่อย ใจบอกตรง ผมเหนื่อยใจ
เออ เออ
เรา
เห็นไหมอ่ะว่าตำรวจใจดีสู้ผมได้ไหมน่ะ
นะคุณ คุณก็ใจดี
เห็นไหม
แกยังนี่พี่แกยัง พี่เกิดตัวตอนนี้
ใบเบิก
725
จะดูไหม
ดูครับดูครับผมจะดู
จะดูก็แกะ
ดูไปแกะดูเลยครับพี่ไปแกะเลยมือผมจะ
ให้เขาแกะ ผมแกะไม่ได้เขาต้องแกะ ไม่ได้
อ่ะ
เปื้อนเอ้า
ผมแกะไม่ได้ผมแกะไม่ได้
เจ้าของรถต้องไปด้วย
เจ้าของ
ไป
ผมจะไปดูด้วยพี่เป็นคนแกะ
รถต้องแกะ
ไปดูเลย
ขอคืนนะครับ
มัดยากนะพี่
เออมัดลำผมจะรู้
มัด
ผมไม่รู้วิธี
แก้แล้วก็มัดให้ผมด้วยนะผมจะบอกให้
ผมไม่รู้วิธีมัดจะให้คุณ
เอา
แกะ
พี่ก็ก่อนจะแก้นะพี่ดูวิธีแก้โอ้ย
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจอะว่ามัน ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจว่าของมันถูกต้องหมดอะ
พี่จะตรวจพี่ก็แกะเลยผม
ไม่ผมต้องให้เจ้าของรถแกะ
พี่ดูวิธีผมมัดแล้วแก้แล้วมัดให้อย่างเดิมด้วยนะ
เราเจ้าของรถเราต้องแกะมา
อ๋อพี่ผมจะยืนดูเผื่อ พี่อยากตรวจพี่ก็แก้ดิผมอนุญาตแล้วไปกลัวอะไรอ่ะไม่ใช่ขี้เกียจแก้แล้วอยากตรวจ แกะเลยพี่แกะเลยผมจะดู
เจ้าของรถแกะแสดงว่าเจ้าของรถเนี่ยไม่
อ้าว พี่ผมบันทึกวิดีโออยู่พี่ก็จัดไปดี
บริสุทธิ์ใจ แสดงว่าเราไม่บริสุทธิ์ใจแสดงว่ามีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในนี้
พี่ไปกลัวอะไรเอา ไม่บริสุทธิ์ใจยังไงผมไม่ให้พี่แกะตรวจเลย
ถ้าคนบริสุทธิ์ใจจริงน่ะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกพี่จะมาหลอกผมแกะนั่นแหละเอาน่ะดูแบบแล้วก็แกะเลยผมจะดู
แล้วเจ้าของอ่ะ ถ้าเจ้าของบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย
เอาทำไมบริสุทธิ์ใจผมจะให้พี่ตรวจทำไมอ่ะ
เอาก็แกะให้ตรวจดิ
เอาพี่อยากตรวจพี่ก็แกะผมจะถ่ายวิดีโอของผมไหม
แกะไปเรื่อยนะ
เอา พี่ก็แปลกเนาะ งั้นผมไปนะครับ
แล้วไป
ติดใจอะไรเปล่า
ไม่ติดไม่ติดครับ
ไปเดินทางได้
ขอบคุณครับผม